เด็กๆ มาเล่นกันหน่อยไหม
ปักกีเหรอ
เออ ใช่
แล้วถ้าพวกเราชนะจะได้อะไรอ่ะ
ถ้าชนะเหรอ เอานี่ไปเลย100,000 วอน
นี่เขาเล่นอย่างนี้ ดูไว้ ปุ๊บ โอ้ย มันหนืดหน่อยนะ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ขอโทษครับขอโทษครับผมเป็นไรไหมเป็นไรไหมครับ โทษทีครับโทษทีครับขอโทษทีครับผมไม่ทันระวังนะครับผมโทษทีนะครับโทษจริงๆโทษนะครับ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ คุณพอจะมีเวลาเล่นเกมกับเราสักหน่อยไหมครับ
เล่นเลยพ่อแม่เล่นเลย
ยังไม่รู้เลยว่าเกมอะไร
ไม่เป็นไรครับลองถามเขาดู
แล้วเกมอะไรอะครับ
นี่ครับตักกี ลองสักหน่อยไหม
อ๋อ
ที่เคยเห็นเขาเล่นกันในทีวีอะ
ใช่ครับมาเลยครับผมเล่น
งั้นเรามาเดิมพันกันสักหน่อยไหม
ไป
โอเค เฮ้ย เราไม่มีเงินน่ะ
แล้วจะทำยังไงเนี่ย
ไม่มีเงินนะครับ
ใช่ครับไม่มีเงินครับ
ถ้าคุณชนะคุณเอาเงินไป แต่ถ้าคุณแพ้ <laughs> คุณก็รู้ใช่ไหม ว่าต้องจ่ายด้วยร่างกาย
จ่ายด้วยร่างกาย ผมไม่ขายไตนะครับ
ผมก็ไม่ขายหัวใจนะครับ
ผมแค่หมายถึงว่าเราแค่ตบหน้าถ้าคุณแพ้
ถ้าแพ้ก็แค่โดนตบหน้า
ก็ยังดีครับ
ถ้าเราชนะได้เงิน แต่ได้เท่าไหร่อ่ะ
ครั้งละ100,000 วอน
บ้าโอ้ย100,000 วอน
เอาดิ
เอาเลยครับผม
เอาเลยครับ
พร้อมแล้วหรือยัง
พร้อม
นี่
เอาดิเอาก่อนเลย
มาครับ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยไม่ได้อะ
เฮ้
โอ้ย
เอาโดนเอาเหอะมาเดี๋ยวช่วย
เฮ้ยอย่า
เพื่อเงิน
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยโอ้
ต่อไปก็ตาคุณแล้ว
โอเค
เฮ้ย
นี่ไงทีเดียวได้เลย
โอ้โหเก่งมากเลยครับ
ไม่โดนตบแล้ว เงิน ไหนล่ะ
<laughs> นี่เงินคุณ
โอ้
โอ้ย
รวย รวยแล้วโอ้ my god
แสนวอนเอง โอเค แบ่งกัน
โอเคครับ
<laughs> อยากได้เยอะกว่านี้ไหมล่ะ ถ้าอยากได้เยอะกว่านี้โทรมาที่เบอร์นี้
อุ้ยลองโทรไหมครับ
โทรเบอร์นี้เหรอ
อืมใช่ครับผมใช่แหละใช่ครับผม ลองโทรไปดูไหมครับ
Okay.
แค่ไปร่วมเล่นเกมกับเราคุณจะได้เงินเยอะกว่านี้ บ้า แล้วเจอกันล่ะ
ก็ดีสิครับพ่อแบทถ้างั้นเราไปกันไหมครับ
โอเคแค่ไปเล่นเกมได้มากกว่าแสนวอนเมื่อกี้อีก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใครจะไม่เอาล่ะ
ผมเอา
ร้อนเงินอยู่ด้วย
โทรไปเลยครับผม
ไป
ไป
ใครอะรุด
ใครอะบัว
เราก็ถามอยู่ไงว่าใคร ประกันปะ
พี่ครับ ไม่ซื้อประกันนะครับ
ไม่มีเงินค่ะ
ไม่ได้มาขายประกันครับ เด็กๆมาเล่นกันหน่อยไหม
ตะกี้เหรอ
เออใช่
แล้วถ้าพวกเราชนะจะได้อะไรอ่ะ
ถ้าชนะเหรอเอานี่ไปเลย100,000 วอน
อะไรอ่ะ
โอ้100,000 วอนเหรอ
โอ้โห
ของจริงปะเนี่ยแก
หรือว่าเป็นแบงก์กาโม่อะ
เฮ้ย ของจริงไงแก
แสดงว่าทั้งหมดนี้ของจริงหมดเลยเหรอ
เฮ้ย
ใช่ สนใจจะเล่นเกมไหมล่ะ ตักกี้
เล่นเลยค่ะ
เอาเลยบัว สู้ๆนะบัว แรงๆเลยบัว
1 2 3โอ๊ยไม่โดนนะแล้วถ้าแพ้จะทำยังไงคะ
ใช่ครับคือพวกเราไม่มีเงินจะจ่ายให้พี่นะครับ
Nope.
<laughs> ไม่เป็นไรไม่มีเงินก็ไม่เป็นไรมาโดนตบสักทีเลย
ฮะต้นตบเหรอ
อ้าว
เฮ้ย
โอ้
โอ้ยรุดเจ็บไหมอะ
บัวแล้วให้เราผลักเรามาทำไม
โอ้ ยแค่โดนตีแค่นี้ก็เจ็บแล้ว
งั้นเธอเล่นไม่ได้เดี๋ยวฉันเล่นเอง มา ครับ
มางั้นหนูขอตบกลับบ้านนะคะเฮ้ยย่า
เอานี่ไป
บัว เยอะมากเลยอะ
เยอะมากเลย
งั้น พวกเราเล่นต่อดีกว่า
ขอเล่นต่อหน่อยค่ะ
เอาต่อครับเอาต่อ
ถ้าอยากได้เงินเยอะกว่านี้ คุณสามารถเข้ามาร่วมเล่นเกมกับเราได้เลยนะครับ
เกมอะไรอะบัว
ไม่รู้ดิ
เฮ้ย
ถ้าคุณสนใจจะเล่นเกมโทรเข้ามาได้เบอร์นี้เลยนะถ้าอยากได้เงินเยอะมากกว่านี้ แล้วเจอกัน
100,000เลยอะแก
ถ้าเราเข้าเกมนี้จะได้เยอะกว่านี้อีกนะ
ใช่ ไประหว่างนั้นเราไปช้อปปิ้งก่อนดีกว่าเราได้เงินเยอะแล้ว
ไป
ช้อปปิ้ง
เมื่อไหร่พี่น่าจะมาเนี่ย
น้องแพรพี่นามาแล้ว รอนานไหมนาน ไปงั้นเราไปซื้อขนมกันเลย
Okay.
เด็กๆจะไปไหนกัน สนใจเล่นเกมกันไหม
เฮ้ยตบตักกี้เหรอ
แล้วถ้าพวกเราชนะเราจะได้อะไรเหรอคะ
ถ้าชนะเอาเงินนี่ไป
แช่
เยอะมากค่ะ
เยอะมากแล้วพวกเราจะได้เท่าไหร่เหรอคะ
คุณจะได้ไปทั้งหมด100,000 วอน
100,000 วอน แต่ถ้าพวกเราแพ้ พวกเราไม่มีเงินนะคะ
ไม่มีเงินก็ไม่เป็นไรแต่ปกติทางเราจะลงโทษโดยการตบหน้า
ฮะตบหน้า
แต่อย่าเพิ่งตกใจพวกหนูหนูเป็นผู้หญิงลงโทษผัดกันตบกันเองได้เลย
ตบกันเองเหรอ พี่นาชนะแน่นอน
ไม่หนูได้แน่นอน
งั้นเดี๋ยวพี่นาขอเล่นก่อนละกัน
Okay.
ขอบคุณค่ะ เฮ้ย แพ้อะ
พี่น่าจะเอาหลังมือหรือฝ่ามือคะ
เล่นได้ด้วยเหรอ
ได้ค่ะ
ว้าว ตั้งแต่ไปแล้วเหรอ ตาน้องแพ้แล้วเดี๋ยวพี่น่ารอตบบ้าง
ไม่มีทางได้ตบหรอก
พร้อมแล้วหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ ชนะ
100,000 วอนเป็นของหนูแล้ว
ว้าว เราไปซื้อขนมกันเลยได้แล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอยากได้เงินเยอะกว่านี้ไหมล่ะถ้าอยากได้เงินเยอะกว่านี้ นี่
อะไรอ่ะพี่น่า
นั่นน่ะสิ
มาร่วมเล่นเกมกับเราสิ แล้วจะได้เงินเยอะกว่า100,000 วอน
ฮะ เยอะกว่านี้อีกเหรอคะ
ถ้าสนใจก็โทรมานะ
อ่ะอ้าว ไปแล้วเหรอ
อ้าว เฮ้ยแต่ว่ามันน่าสนมากเลยนะแพร ขนาดเล่นตะกี้ยังได้เยอะขนาดนี้เลยอะ เล่นเกมนี้ต้องได้มากกว่านี้มากนี่เลย
ฮัลโหล สวัสดีครับ คือว่าผมสนใจเล่นเกมอะครับ
ลงสมัครพร้อมกันทีเดียว2คนเลยนะครับ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลค่ะ หลังจากนั้นโปรดให้ท่านเตรียมตัว เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ไปรับนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
เอ้า รถมาแล้ว
เฮ้ย